คลิปนี้เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับความรู้ความสามารถในการบริหารงานในหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา สำหรับผู้เตรียมสอบผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ประเด็นหลักสำคัญของการทดสอบความสามารถในการบริหารงานในหน้าที่ ข้อสอบวัดผู้บริหารจะเป็นข้อสอบที่วัดกรอบแนวคิดในเชิงบริหาร หรือว่าเป็น conceptual framework บ่อยครั้งที่ หลายท่านได้มีโอกาสอ่านหนังสือเตรียมสอบ มีความรู้สึกว่าหนังสือของสำนักหลายๆแห่งทำไมเราถึงตอบคำถามไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับ เพราะว่าหนังสือหลายแห่งส่วนใหญ่นั้นนำเสนอข้อสอบในลักษณะของ การปฏิบัติผู้ปฏิบัติคล้ายๆกับข้อสอบเจ้าหน้าที่ธุรการ เจ้าหน้าที่การเงินบัญชีต่างๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนเป็นผู้บริหารไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องเหล่านี้ ดังนั้นการที่เราไม่สามารถตอบข้อสอบรายละเอียดปลีกย่อยได้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกและไม่ใช่เรื่องที่น่าวิตกกังวลใดๆ แต่สิ่งสำคัญคือคนจะสอบผู้บริหารนั้นจะต้องรู้กรอบแนวคิดหลัก ของการบริหารจัดการ ซึ่งข้อสอบผู้บริหารส่วนใหญ่จะเป็นการวิเคราะห์ และหลักสูตรการสอบปี 2561 ประกาศชัดเจนว่าจะต้องเป็นเน้นการวิเคราะห์ความรู้ความสามารถและการใช้งานจริง ในการบริหารจัดการ ดังนั้นข้อสอบความจำจะมีอยู่น้อยมากไม่ถึง 30% ครับ คลิปนี้เราจะนำเสนอ ภาพรวมของการบริหารจัดการ นะเป็น ประเด็นหลักก่อนที่จะนำเสนอรายละเอียดสู่คลิปย่อยๆต่างๆ เนื้อหาสำคัญที่มักปรากฏในข้อสอบผู้บริหารสถานศึกษา นะในหลายปีที่ผ่านมาจะพบอยู่ประมาณ 8-9 เรื่องที่สำคัญ 1. การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management SBM หรือการกระจายอำนาจ 4 ฝ่าย ก็จะมีข้อสอบประมาณ 3-5 ข้อ 2. การวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา บางปีข้อสอบเกี่ยวกับแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ ออกเยอะนะบางปีก็ออกไม่เยอะ 3. เรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาออกเป็นประจำทุกปีครับ การประกันภายในประกันภายนอก มาตรฐานการศึกษาเนี่ยออกทุกปี 4. การบริหารงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ก็มีออกเหมือนกัน 5. การควบคุมภายในการบริหารความเสี่ยง นะซึ่ง หลักเกณฑ์ปี 2561 ก็มีการปรับเปลี่ยนเอกสารเกี่ยวกับการควบคุมภายในเล็กน้อย 6. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออกประมาณ 2 หรือ 3 ข้อ 7. การพัฒนาหลักสูตร นี่บางปีออกข้อเดียวนะบางปีก็ออก 2-3 ข้อ ส่วนมากเท่าที่สังเกตข้อสอบผู้บริหารมาจะไม่ค่อยพบเรื่องหลักสูตรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนจะเป็นผู้บริหารก็ต้องมีความรู้ 8. เรื่องศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียง หลายปีที่ผ่านมาออกข้อสอบหลายข้อเหมือนกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับสถานศึกษาพอเพียงเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะมีอยู่หลายข้อ 9 เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษาในสถานศึกษา นะเช่นเรื่องของการบริหารวิชาการ เรื่องของ การบริหารทั่วไปกิจการนักเรียนนะครับแต่ว่าก็ออกประปราย ดังนั้นในคลิปต่อๆไปเราจะมาลงรายละเอียดประมาณ 8-9 เรื่องนี้ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ถ้าเราจับคอนเซปต์หลักได้จะทำให้สามารถทำคะแนนสอบได้แน่นอน และในหลักเกณฑ์การสอบปี 2561 ได้รวมภาคกคือความรู้ความสามารถความรอบรู้ทั่วไปกับความสามารถในการบริหารงานในหน้าที่เอามารวมกันไว้นะจากเดิมอย่างละ100รวมเป็น200ข้อ200คะแนนปัจจุบันก็เหลือ100ข้อ100คะแนนเพราะฉะนั้นข้อสอบที่จะนำมาออกต้องเป็นข้อสอบที่วัด กรอบแนวคิดหลักของผู้บริหารจริงๆไม่ใช่วัดรายละเอียดปลีกย่อยของผู้ปฏิบัตินะครับ นะดังนั้นการที่เราอ่านหนังสือเตรียมสอบไปแล้วเราตอบรายละเอียดเรื่องการเงินเรื่องอะไรไม่ได้อย่าไปตกใจหรืออย่าวิตกกังวลนะขอให้เน้นที่กรอบแนวคิดสำคัญซึ่งเราจะได้นำเสนอต่อไป ครับประเด็นที่ 1 เรามาศึกษากันเกี่ยวกับการบริหารโรงเรียนโดยใช้เป็นฐาน School Based Management หรือ SBM SBM นั้นเป็นแนวคิดทางการบริหารที่มุ่งเน้นให้สถานศึกษาจัดการศึกษาโดยอาศัยการกระจายอำนาจ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปสู่เป้าหมายของสถานศึกษา รูปแบบของ SBM ตามทฤษฎีนั้นจะมีอยู่ 4 รูปแบบหลัก 1. รูปแบบที่มีผู้บริหารโรงเรียนเป็นหลัก 2. รูปแบบที่มีครูเป็นหลัก 3. รูปแบบที่มีชุมชนเป็นหลัก 4. รูปแบบที่มีครูและชุมชนมีบทบาทเป็นหลัก 4 รูปแบบนี้ข้อสอบเคยถามว่าประเทศไทยเราใช้รูปแบบไหนในปัจจุบัน ประเทศไทยของเราจะใช้รูปแบบที่ 3 แบบที่มีชุมชนเป็นหลักครับ นะหมายความว่าการกระจายอำนาจในปัจจุบันนั้นเรื่องวิชาการงบประมาณบุคคลทั่วไป โรงเรียนทุกแห่งในประเทศไทยจะต้องมีคณะกรรมการสถานศึกษาคอยกำกับดูแล ซึ่งองค์ประกอบของคณะกรรมการสถานศึกษาของประเทศไทยส่วนใหญ่แล้ว มาจากตัวแทนของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนชุมชนผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนศิษย์เก่าองค์กรศาสนาต่างๆส่วนใหญ่แล้วจะมีชุมชน เยอะกว่าองค์ประกอบด้านอื่นดังนั้นปัจจุบันเราถือว่ามีชุมชนเป็นหลักนะครับ ถ้าผู้บริหารเป็นหลักนั้นผู้บริหารจะเป็นประธาน ถ้าครูเป็นหลักสัดส่วนของครูจะมีเยอะ นะเพราะนั้นปัจจุบันนี้ เราให้ชุมชนมาเป็นประธานกรรมการผู้ทรงวุฒินะครับและองค์ประกอบของชุมชนมีเยอะดังนั้นถือว่ามีชุมชนเป็นหลักข้อนี้ได้แล้ว1ข้อข้อสอบจริง SBM การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน 4 รูปแบบนะครับ ผู้บริหารเป็นหลัก ครูเป็นหลัก ชุมชนเป็นหลัก แล้วก็ครูและชุมชนเป็นหลัก ประเทศไทยใช้แบบชุมชนเป็นหลัก หลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานจะมีอยู่ 5 ข้อหลักๆ ตามทฤษฎี 1. การกระจายอำนาจ decentralization 2. การมีส่วนร่วม participation or collaboration หรือ involvement นะครับ 3. หลักการคืนอำนาจจัดการศึกษาให้แก่ประชาชนหรือ return power to people 4. หลักการบริหารตนเอง self managing 5. หลักการตรวจสอบและสมดุล checks and balance ข้อสอบจริงเคยถามว่า การกระจายอำนาจตรงกับภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ตอบ decentralization นะครับ คือการกระจายอำนาจ ซึ่งอาจจะมีความคล้ายเคียงกับ centralization นะการรวมอำนาจ แต่ว่าการกระจายอำนาจคือ decentralization การกระจายอำนาจในสถานศึกษามีอยู่ 4 ด้าน ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล บริหารทั่วไป อันนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ การกระจายอำนาจ 4 ด้านนี้จะต้องมีผู้กำกับติดตาม คือคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนักเรียนไม่เกิน 300 คน มีกรรมการได้ 9 คน ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่นักเรียนเกิน 300 คนขึ้นไป มีกรรมการได้ 15 คน ข้อนี้ออกข้อสอบอยู่เป็นประจำทุกปี ประธานกรรมการต้องเลือกมาจากผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนครู ผู้แทนชุมชน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนศิษย์เก่า ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์หรือองค์กรศาสนา โรงเรียนขนาดเล็ก 1 คน 1 รูป ขนาดใหญ่ 2 คน 2 รูป ผู้ทรงคุณวุฒิ โรงเรียนขนาดเล็ก 1 คน ขนาดใหญ่ 6 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นกรรมการและเลขานุการ เรื่องของคณะกรรมการสถานศึกษาออกข้อสอบทุกปีนะครับ บางทีโจทย์ก็ถามว่าถ้าเปรียบการแข่งขันฟุตบอล การศึกษาเหมือนการแข่งขันฟุตบอล กรรมการสถานศึกษาจะเปรียบเหมือนอะไร ก็ตอบผู้กำกับเส้นหรือไลน์แมน เพราะมีหน้าที่กำกับติดตามไม่ได้มีหน้าที่ตัดสิน ผอ.โรงเรียนเปรียบเสมือนผู้ตัดสินหรือกรรมการที่เป่านกหวีด เพราะผอ.โรงเรียนจะตัดสิน จะใช้อำนาจในการอนุมัติงบประมาณต่างๆ คือผอ.โรงเรียน แต่ถ้าจะใช้ได้นั้นก็ต้องผ่านที่ประชุมกรรมการสถานศึกษาซึ่งเป็นผู้กำกับเส้นนะครับผอ.จะเป่านกหวีดก็จะต้องเหลือบดูผู้กำกับเส้นว่าผู้กำกับเส้นยกธงในลักษณะไหน เพราะนั้นจะเป็นคนกำกับติดตามแล้วก็ช่วยเหลือผู้ตัดสินครับ กรรมการสถานศึกษาเปรียบเหมือนไลน์แมนหรือผู้กำกับเส้น อันนี้คือตามนิยามศัพท์ของสพฐ.เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจ นะทั้ง 4 ฝ่ายนี้นะจะต้องมีผู้บริหารสถานศึกษาในการบริหารจัดการสถานศึกษามีรองผอ.มีกลุ่มงานทั้ง 4 กลุ่มงาน การแบ่งโครงสร้างกลุ่มงานนั้นแล้วแต่โรงเรียนหรือสถานศึกษาไม่ได้มีการระบุว่าจะต้องเป็น4 กลุ่มงานตามนี้นะครับ แต่ว่าภาระงานมี 4 งานตามการกระจายอำนาจ แต่การแบ่งกลุ่มอาจจะแบ่งเป็น 5 กลุ่ม 6 กลุ่มก็ได้ นะแล้วแต่จะต้องมีคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นผู้กำกับดูแล หลักเกณฑ์การกระจายอำนาจ พ.ศ. 2550 ได้แบ่งสถานศึกษาออกเป็น 2 ประเภท สถานศึกษาประเภทที่ 1 นักเรียนตั้งแต่ 500 คนขึ้นไป และได้รับการรับรองมาตรฐานจากสมศ.สถานศึกษาประเภทที่ 2 คือสถานศึกษาที่ไม่เข้าข่ายประเภทที่ 1 มีขอบข่ายงานอยู่ทั้งหมด วิชาการมี 17 งานเหมือนกันทั้ง 2 ประเภท ด้านงบประมาณสถานศึกษาประเภทที่ 1 มี 22 เรื่อง แต่สถานศึกษาประเภทที่ 2 มี 20 เรื่อง ด้านการบริหารงานบุคคลมี 20 เรื่องเหมือนกัน บริหารทั่วไปมี 22 เรื่องเหมือนกัน ดังนั้นสถานศึกษาประเภทที่ 1 นักเรียน 500 คนที่ได้มาตรฐานสมศ.นั้น จะมีภารกิจการบริหารจัดการอยู่ทั้งหมด 81 เรื่อง ในขณะที่สถานศึกษาประเภทที่ 2 ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ขนาดเล็ก หรือคุณภาพอาจจะยังไม่ได้มาตรฐาน จะมีขอบข่ายการบริหารงานทั้งหมด 79 เรื่อง เรื่องที่มีความแตกต่างกันคือเรื่องงบประมาณ นะจุดที่แตกต่างกันคือการเบิกเงินจากคลังและการนำเงินส่งคลังนะครับ ซึ่งสถานศึกษาประเภทที่ 2 จะไม่มี ประเภทที่1เนี่ยก็จะมีอิสระ นะสามารถเบิกเงินจากคลังแล้วก็นำเงินส่งคลังได้ ข้อสอบมักจะถามรายละเอียดของการกระจายอำนาจแต่ละด้านนะครับ เช่นข้อสอบจะถามว่างานนี้จะอยู่ในกลุ่มงานไหน ด้านวิชาการมีอยู่ 17 เรื่อง ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิชาการ ซึ่งไม่ถือว่ายากมากนะครับ จะตอบได้คือการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น การวางแผนวิชาการ การจัดการเรียนการสอน พัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ วัดผลประเมินผลวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ นิเทศการศึกษา แนะแนว ข้อสอบจริงเคยถามระบบประกันคุณภาพครับ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษาจัดว่าอยู่ในขอบข่ายงานด้านวิชาการ ส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งวิชาการ ความร่วมมือ ด้านการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่น สนับสนุนวิชาการแก่บุคคลครอบครัวหน่วยงานสถานประกอบการ ระเบียบและแนวปฏิบัติด้านวิชาการ การคัดเลือกหนังสือแบบเรียน การพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีก็จะเป็นด้านวิชาการนะครับ ส่วนด้านบริหารงบประมาณมีอยู่ 22 เรื่อง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำแผนงบประมาณ แผนปฏิบัติการ ใช้จ่ายงบประมาณ การขอโอน เปลี่ยนแปลงงบประมาณ เบิกจ่ายงบประมาณ ตรวจสอบงบประมาณ ประเมินผลและรายงานผลการใช้ ระดมทรัพยากรและการลงทุน ปฏิบัติงานเกี่ยวกับกองทุนเพื่อการศึกษา บริหารจัดการทรัพยากร พัสดุ รูปแบบรายการครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้าง ระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อทำพัสดุ การจัดหาพัสดุ การควบคุมรักษาพัสดุ การหาผลประโยชน์จากสินทรัพย์ การเบิกเงินจากคลัง การรับเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงิน นำเงินส่งคลัง การจัดทำบัญชี การจัดทำรายงานการเงินและงบประมาณ และการจัดหาแบบพิมพ์บัญชีสะท้อน สถานศึกษาประเภทที่ 2 นั้นจะไม่มีข้อ 17 คือการเบิกเงินจากคลัง และข้อ 19 การนำเงินส่งคลัง รายละเอียดส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของพัสดุ ครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างต่างๆ ด้านบุคคลส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครูบุคคลนะครับ เช่นการวางแผนอัตรากำลัง การจัดสรรอัตรากำลัง การบรรจุแต่งตั้ง การเปลี่ยนตำแหน่ง การย้าย การเลื่อนขั้นเงินเดือน การลา ประเมินผลการปฏิบัติงานวินัยและการลงโทษ พักราชการให้ออกจากราชการ การรายงานการดำเนินการทางวินัยและการลงโทษ การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ การออกจากราชการ การจัดระบบทะเบียนประวัติ บัญชีรายชื่อ และความเห็นเกี่ยวกับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การส่งเสริมวิทยาฐานะ การยกย่องเชิดชูเกียรติ ส่งเสริมวิชาชีพและจรรยาบรรณ ส่งเสริมวินัยคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมการขอรับใบประกอบวิชาชีพ และการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลนะครับ ก็ไม่ถึงกับยากมาก การบริหารทั่วไปครับ บริหารทั่วไปจะเจอข้อสอบหลายข้อ นะ จากข้อสอบจริงที่ผ่านมาจะเจออยู่หลายข้อ บริหารทั่วไปมี 22 เรื่อง 1. การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ 2. การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา 3. การวางแผนการบริหารงานการศึกษา 4. การวิจัยเพื่อพัฒนานโยบายและแผน สังเกตนิดหนึ่ง ถ้าเป็นการวิจัยการเรียนการสอนจะอยู่ในด้านวิชาการ แต่ถ้าเป็นการวิจัยเพื่อพัฒนานโยบายและแผนจะอยู่บริหารทั่วไป 5. การจัดระบบบริหารและพัฒนาองค์กร 6. พัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน 7. เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา 8. ธุรการจะอยู่บริหารทั่วไป 9 อาคารสถานที่สภาพแวดล้อม 10 ทำสำมะโนผู้เรียน 11 การรับนักเรียนเคยออกข้อสอบอยู่บริหารทั่วไป 12 การเสนอความเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งยุบรวมหรือเลิกสถานศึกษา จะยุบจะตั้งจะเลิกสถานศึกษาอยู่บริหารทั่วไป 13 การประสานงานการศึกษาในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย 14 ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา 15 ทัศนศึกษา 16 กิจการนักเรียน 14 15 เนี่ยเคยออกข้อสอบนะครับ ถ้าการระดมทรัพยากรจะอยู่บริหารทั่วไป เพื่อการศึกษา การทัศนศึกษาถ้าเราไม่แม่นเราจะนึกว่าอยู่ในงานวิชาการแต่จริงอยู่บริหารทั่วไป 17 การประชาสัมพันธ์ 18 ส่งเสริมสนับสนุนประสานงานการศึกษาของบุคคลชุมชนองค์กรหน่วยงานและสถาบันอื่น 19 ประสานราชการกับส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น 20 รายงานผลการปฏิบัติงานหรือ SAR 21 จัดระบบควบคุมภายในข้อนี้เคยเป็นข้อสอบ ระบบควบคุมภายในอยู่ในบริหารทั่วไป 22 การจัดกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลงโทษนักเรียน สรุปแล้วงาน 4 ฝ่ายนี้นะครับ ถ้าจะให้จำนะเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกคนจะจำได้หมดทุกงาน แต่ข้อสอบที่ถามบางทีก็ เราสามารถตอบได้ อย่างเช่นงานวิชาการจะตรงตัว งบประมาณเรื่องการเงินพัสดุต่างๆก็จะตรงตัว บุคคลวินัย การโยกย้ายบรรจุแต่งตั้งเงินเดือนต่างๆก็จะตรงตัว แต่ว่าการบริหารทั่วไปเนี่ยหลายข้ออาจจะไม่ตรงตัวทำให้เราเกิดความสับสนและข้อสอบส่วนใหญ่ก็จะถามบริหารทั่วไป ดังนั้นถ้าจะเน้นอ่านก็ให้อ่านที่บริหารทั่วไปนะครับ ที่เคยเป็นข้อสอบคือ เรื่องของระบบควบคุมภายใน เรื่องของการรับนักเรียน การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การทัศนศึกษา กิจการนักเรียน งานวิจัยเพื่อพัฒนานโยบายและแผน SAR เหล่านี้ถือว่าอยู่ในบริหารทั่วไป ทีนี้ลองมาดูแนวข้อสอบผู้บริหารจริงๆนะครับ มีอยู่ 10 ข้อ 10 ข้อนี้เป็นข้อสอบที่เคยออกข้อสอบจริงมาแล้ว ส่วนใหญ่เป็นการวิเคราะห์ และก็งานในภาระงานโรงเรียน ไม่เน้นความรู้ความจำ ความรู้ความจำจะมีน้อยมากนะครับ ตัวอย่างข้อสอบจริงข้อ 1 หากท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ต้องกรอกข้อมูลของครูผู้ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 วันที่ 1 เมษายน โดยรับการเลื่อนขั้น 1 ขั้นต้องกรอกข้อมูลตามข้อใด ข้อนี้เป็นข้อสอบเก่า ซึ่งอดีตจะเลื่อนเป็นขั้น มีการเลื่อนเดือนเมษายนกับเดือนตุลาคม การจะเลื่อน1ขั้นในเดือนเมษายนนั้นจะต้องกรอกข้อมูลคือข้อ 7 นะครับ ตอบขอไข่ให้เลื่อนตามข้อ 7 ถ้า 0.5 ขั้นจะเลื่อนตามข้อ 6 ส่วนเดือนตุลาคมก็เหมือนกัน เดือนตุลาคมถ้า 0.5 ขั้นข้อ 6 1 ขั้นข้อ 7 ถ้า 1.5 ขั้นจะเป็นข้อ 11 นะเพราะฉะนั้น 1 ขั้น เวลาเขียนให้เขียนข้อ 7 ครับ ตามระเบียบข้อ 7 ข้อ 2 ท่านเป็นผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็ก บริเวณชายแดนแหล่งท่องเที่ยว ท่านจะมีวิธีการระดมทรัพยากรอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุด จริงๆแล้วในหลักของการบริหารจัดการจริงๆนั้น วิธีการระดมทรัพยากรขึ้นอยู่กับเทคนิคของผู้บริหาร จะทำอย่างไรก็ได้ แต่นี่คือข้อสอบ เพราะฉะนั้นข้อสอบเราก็ต้องตอบ ตรงใจตามคนที่ต้องการออกสอบ โรงเรียนขนาดเล็กอยู่ชายแดนนะก็ไก่ทอดผ้าป่าขอไข่บริจาคผู้ปกครองคอควายขายของที่ระลึกงองูตั้งกล่องรับบริจาค ข้อนี้กำหนดคำตอบที่ถูกคือข้อคอควายขายของที่ระลึกนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ชายแดน ก็ต้องขายของที่ระลึก นี่คือลักษณะข้อสอบเชิงวิเคราะห์ซึ่งจริงๆถามว่าถูกต้องในการบริหารจัดการจริงโรงเรียนไหมก็ไม่ถูกหรอกมันอยู่ที่เทคนิคผู้บริหารแต่เวลาตอบข้อสอบเพื่อให้ถูกต้องตอบให้ตรงกับที่ คำตอบต้องการให้ตอบนะครับตอบคอควาย ข้อ 3 ผู้ปกครองนิยมนำนักเรียนย้ายสถานศึกษาไปเรียนที่อื่นท่านจะมีวิธีการอย่างไร กอไก่อนุญาตให้ย้ายไปตามปกติขอไข่ประชุมครูเพื่อหาแนวทางแก้ไข คอควายชี้แจงโน้มน้าวผู้ปกครองไม่ให้ย้ายงองูไม่อนุญาตให้ย้ายจนจบหลักสูตร ข้อนี้ก็เป็นข้อสอบจริงเหมือนกันครับนักเรียนย้ายแสดงว่าโรงเรียนเรามีปัญหาจะต้องตอบข้อขอไข่ประชุมครูเพื่อหาแนวทางแก้ไข ข้อ 4 การจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านสำหรับนักเรียนข้อใดทำได้ดีได้ง่ายและดีที่สุด กอไก่ให้สอดแทรกในการเรียนการสอนขอไข่จัดแข่งขันและประกวดคอควายพูดกระตุ้นหน้าเสาธงให้นักเรียนฟังงองูจัดซื้อหนังสือและพัฒนาห้องสมุดให้ดีขึ้น วิธีการง่ายที่สุดคือกอไก่ให้ครูสอดแทรกในการเรียนการสอน ข้อ 5 หากท่านได้รับตำแหน่งไปเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาสิ่งแรกที่ท่านจะดูเพื่อทราบข้อมูลบริบทของโรงเรียนได้ดีที่สุดคืออะไร จะดูอะไรก่อน กอไก่แผนปฏิบัติการประจำปีขอไข่รายงานการประชุมคอควายรายงานจากสมสงองูรายงานการประเมินตนเอง ให้ดูจาก SAR ครับงองูรายงานการประเมินตนเอง จะทำให้ทราบบริบทของโรงเรียนได้ดีที่สุด SAR นั่นเอง ข้อ 6 งานควบคุมภายในจัดอยู่ในงานใด ควบคุมภายในจะอยู่ในงานบริหารทั่วไป ข้ององู 7. จากเรื่องสามก๊กตัวละครใดได้รับการยกย่องว่าเป็นนักวางแผนกลยุทธ์อันนี้ข้อสอบจริงในปี 2558 นะครับ เป็นข้อสอบผอ.สามก๊ก นักวางแผนกลยุทธ์นะครับก็คือขงเบ้งนั่นเองตอบคอควาย ข้อ 8 ถ้าจะเปรียบการวางแผนเหมือนการปีนเขาข้อใดหมายถึงเส้นทางในการเดินเขากอไก่ vision ขอไข่ mission คอควาย goal งองู SWOT กอไก่ vision วิสัยทัศน์ไม่ถูกครับวิสัยทัศน์คือเป้าหมายคือยอดเขาขอไข่ mission ครับพันธกิจตอบข้อขอไข่ พันธกิจเหมือนเส้นทางเดิน คอควาย goal ก็ไม่ใช่งองู SWOT analysis เอาไว้ใช้วิเคราะห์สภาพแวดล้อม ตอบขอไข่ครับพันธกิจเปรียบเสมือนเส้นทางเดินขึ้นเขา ข้อ 9 ข้อใดคือการกำหนดวิสัยทัศน์ที่ดีของโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลมุ่งพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดีมีความรู้เตรียมพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน เป็นโรงเรียนดีของชุมชนดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ครูมืออาชีพมีความเป็นเลิศทางวิชาการโรงเรียนขนาดเล็กคำตอบที่ดีที่สุดคือข้อคอควาย เป็นโรงเรียนดีของชุมชนดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และโรงเรียนขนาดเล็กก็ต้องกำหนดวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายให้เหมาะสมกับโรงเรียน ข้อ 10 การควบคุมภายในเป็นบทบาทหน้าที่ของใคร กอไก่ผู้บริหารระดับสูงขอไข่เจ้าหน้าที่การเงิน คอควายผู้บริหารระดับกลางงองูบุคลากรทุกคนตอบบุคลากรทุกคนในองค์กรครับ นี่คือ แนวข้อสอบความสามารถในการบริหารงานในหน้าที่เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นจริงๆแล้วจะได้มาศึกษารายละเอียดลงรายละเอียดปลีกย่อยของงานด้านต่างๆในคลิปต่อๆไป ประเด็นสำคัญที่ต้องการเน้นย้ำให้กับผู้สอบผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นผอ.และรองผอ.โรงเรียนนะอย่าได้วิตกกังวลกับรายละเอียดปลีกย่อยของข้อสอบที่เป็นประเด็นย่อยๆแล้วเราจำไม่ได้ ขอให้เน้นหนักในเรื่องของการ จำหลัก concept ของการบริหารจัดการซึ่งแต่ละเรื่องนี้จะมี concept สำคัญอยู่นะครับดังนั้นผู้บริหารไม่จำเป็นต้องรู้ละเอียดปลีกย่อยแต่ต้องรู้หลักการหลักๆเพื่อที่จะให้คำแนะนำปรึกษาครูแล้วก็บริหารจัดการได้อย่างถูกต้อง เช่นเดียวกันหลักสูตรการสอบผู้บริหารประกาศชัดเจนว่าไม่เน้นความรู้ความจำ แต่เน้นการคิดวิเคราะห์ ความสามารถของการบริหารงานในหน้าที่นะครับ ดังนั้นนอกจากเราจะมีความรู้ซึ่งเป็น concept หลักสำคัญแล้ว ท่านจะต้องใช้ประสบการณ์ส่วนบุคคล นะประสบการณ์ในการทำงานในโรงเรียน ซึ่งถ้าใครที่ทำงานเยอะมีประสบการณ์เยอะก็จะได้เปรียบนะครับ นี่คือแนวข้อสอบความสามารถของการบริหารงานในหน้าที่ ซึ่งจะคัดเลือกผู้บริหารไปเป็นผู้บริหารที่ดีในโรงเรียน คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อน ในคลิปต่อๆไปจะมาลงรายละเอียดเนื้อหาสำคัญแต่ละด้านที่ได้เกริ่นนำไว้นะครับสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาในโอกาสต่อๆไปครับ